เปิดประตูให้เขาเลยเอาไป
เดี๋ยวนี่เร็ว เปิดประตูให้หน่อย
พี่เนสพี่เนสพี่เนส เบเบพี่เนสเจอแล้ว
อ่า อ่า
พี่เนสคะ เอาพี่เนสหายไปไหนอ่ะ
เออ Happy birthday.
อย่าร้องไห้ดิ
Happy birthday to you.
ขอให้ได้เมียเยอะๆนะ
ขอให้ได้เมียเยอะๆ
ขอขอบคุณคุณทิตาพรมากๆเลยนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ออกรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด วี กับผมนะครับในเพชรยนต์ โหลูกค้านี้ดูเป็นซื้อสด นะครับวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ เป็นวันเกิดผมด้วยนะครับ ลูกค้าก็เลยซื้อขนมมาฝากกันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ลูกค้าใจดีมาก นะครับ ได้อันติดตัวท็อปสุดไปเลยนะครับ ก็มากับลูกชายนะครับ มารับรถนะ มาดูรถอยู่ สองสาม รอบนะครับ ตัดสินใจได้ก็ เลือกเป็นอันติดตัว V ไปนะครับ ใครสนใจรถมือสองก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ ผมเนสเพชรยนต์ครับ ขอบคุณครับ ก็ส่งมอบนะครับรถของ คุณลุงโลดนะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ ซื้อรถตู้คันนี้แบบไม่เห็นรถ นะครับ อันนี้ก็น่าจะถึงพรุ่งนี้เช้า เก้าโมงนะครับ ใช้เวลาวิ่งประมาณ สิบห้า ชั่วโมง นะครับ ปกติก็ สิบ แต่อันนี้เป็นรถหกล้อ เป็น
รถคันนี้นะครับเป็นรถของพี่ลุงโลดนะครับนำส่งเชียงใหม่เลย
หกล้อเล็ก นะครับก็บวกเวลาอีกนะครับมันจะไปช้าช่วงที่ขึ้นเขานะเพราะว่า
นะครับได้เวลาออก
ที่คนขับเขาบอกมานะครับคันนี้ก็ส่งเชียงใหม่นะครับ
บริษัทเพชรยนต์แล้วนะครับก็
ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับเก้าโมงเช้านะได้เป็นคอมพิวเตอร์
คนขับบอกว่าเดี๋ยวดูแลให้ครับดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถเสริมพิเศษนะครับ
ผ่านภาษี เกียร์แมนนวลปีสิบหกสวยๆแบบนี้
เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถตู้ขนาดใหญ่นะต้องใช้รถหกล้อเล็กนะครับเพราะรถกระบะขนไม่ได้นะครับน้ำหนักตัวรถมันไม่
นะครับใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้
balance กันนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงโลดนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับซื้อรถตู้คันนี้คอมพิวเตอร์เงินสดกับผมในเพชรยนต์ นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับผมในเพชรยนต์นะครับ รถสวยทุกคันการันตีด้วยคุณภาพนะดูนะลูกค้าเดินเต็มบริษัทเลยอันนี้ขนาดวันธรรมดานะครับ ครับผมอันนี้ก็นำส่งนะครับรถของพี่จักรินไปสมุทรสาครนะครับเป็น Isuzu D-Max
ขอขอบคุณพี่จักรินมากๆเลยนะครับ ตอนนี้รถ Isuzu D-Max
นะครับ สอง จุดห้า Z นะครับต้องบอกว่าโหคันนี้
สี่ประตูคันนี้ก็กำลังนำส่งนะครับไปที่
ใครได้ไปโชคดีมากนะครับรถสดสุดเลย นะครับใหม่มากนะครับรถปีสิบสองแต่สภาพข้างนอกข้างในนี่สุดๆนะครับ
สมุทรสาครนะครับก็สักชั่วโมงหนึ่งได้นะครับช่วงเย็นรถน่าจะเยอะ นะครับ อันนี้ก็ส่งด่วนพิเศษเลยนะครับลูกค้าอยากรับวันนี้ถ้าไม่รับวันนี้ก็เดือนหน้าเลย
คุ้มค่าแน่นอนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่จักรินด้วยตอนนี้ก็กำลังนำส่งแล้ว
นะครับต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับลูกค้าเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ
พอดีแถวมีนบุรีรถมันติดนะครับนัดสไลด์ไว้สี่โมงแล้ว
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับหน้าที่การงานขอบพระคุณครับใครสนใจรถมือสองก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก ครับ ผมเนเพชรยนต์ครับ สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ ลูกค้า ชาวจีนนะครับ มาดูรถ เมื่อช่วงเที่ยงนะครับ ก็ถูกใจนะครับ เป็นตัว Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ ก็ซื้อเป็นเงินสดเลยนะครับ แล้วก็พร้อมรับรถกลับเลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะกลับมาโอนรถอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีลูกค้าต้องการใช้รถก็โอนเต็มจำนวนเลยนะครับได้รถไปแล้วนะครับเป็น Legender ห้าหมื่น
พี่ฟานโฉเราก็คันนี้ก็หนึ่งล้านหกแสน
บาทนะครับเป็นตัว
นะครับสองจุดแปดขับสี่
Fortuner Legender ปี สองพันยี่สิบเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเอาพรบ
สวยๆนะครับ นะครับสีขาวนะครับ
วันนี้เอารถ Black Top ไปใช้ก่อนนะครับลูกค้าชื่อ
thank you ครับฟานโฉ
ฟานโฉ
นะครับ Have a good day นะครับ
นะมีใบขับขี่ในเมืองไทย นะครับคนนี้
Have a good flight นะครับ Have a good drive
พาสปอร์ต วีซ่ามีครบ thank you ครับ
นะครับ
ดูเป็นซื้อเงินสดนะครับ ตกลงปรงใจโอนไว รับรถกลับเลย นะครับ <coughs> ขอขอบคุณนะครับพี่สรายุทธและครอบครัวนะครับ วันนี้มากันหมดบ้านเลยนะครับรถคันที่ขับมาก็สีดำนะครับคันที่ซื้อไปใหม่ก็สีดำนะครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ คันข้างหลังป๋าเป็นคนขับกลับนะครับมาลูกค้ามาจากอยุธยาเลยนะครับ มารับ Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อนสี่ล้อสีดำสวยๆอันนี้นะครับ พร้อมหูลากนะครับ ต้องบอกว่าสุดจริงคันนี้นะครับลูกค้าจัดฟรีดาวน์นะครับแยกประกันนะครับใครอยากได้รถสวยๆก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ลูกค้าก็ให้ ฝากอันนี้มาให้ด้วย นะครับ
ขอขอบคุณลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้ามาจากอเมริกาเลย thank you ครับมิสเตอร์นะครับ ลงเครื่องมาเมื่อเช้านะครับ แล้วก็มาที่บริษัทเลยนะครับคันนี้จองไว้ทางออนไลน์นะครับแล้ววันนี้
ขอขอบคุณนะครับพี่วินัยและครอบครัวนะที่เดินทางมาจาก
เข้ามารับรถเลยนะครับซื้อเงินสดนะครับ
จังหวัดสมุย
ลูกค้าจะขับกลับขอนแก่นเลย
นะครับมารับโตโยต้าคอมมิวเตอร์คันนี้ไปนะครับ
นะครับคันนี้สี่ประตู
เป็นตัวสองจุดห้า
รีโว่นะครับสวยด้วย เป็นทรงอเมริกันนะครับลูกค้าเห็นก็
ครับเกียร์ธรรมดานะครับสวยด้วยมีจัดล้อมงล้อแม็กให้ด้วย
จองมาทางออนไลน์ตอนอยู่อเมริกาเลยนะครับวันนี้ก็มารับรถเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่สองแล้วนะครับที่ลูกค้าไว้วางใจออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ไป
นะครับผมก็ใครอยากได้รถมือสองก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์ศูนย์หกสองหกสี่ศูนย์
นะครับใครสนใจออกรถตู้นะครับ หรือรถรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก ครับผม
ที่เบอร์ ศูนย์ หก สองหกสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ผมในเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็
หก ครับ สวัสดีครับ